วัวเนื้อ ยังไปได้ดี ราคาดี ราคาขึ้นครับ สวัสดีนะครับ อ่ะวันนี้แยกคลิปให้นะครับ พอดีเมื่อวานลืมสรุปราคานะครับครับ เดี๋ยวมาคุยขี้โม้เรื่องนะครับวัวเนื้อนะครับวัวเนื้อ นะครับ หลังจากที่นะครับ กระแสนะครับ เอ่อ มีการนะครับส่งออกนะครับ พ่อค้าเวียดนามนะครับ ส่งออกนะครับ กลับมาซื้อกลับมาซื้อวัวนะครับ ซื้อวัวนะครับ ซื้อเยอะแล้วก็ ครับมีการนำส่งออกนะครับ ทำให้วัวเนื้อขาดตลาดนะครับ ครับ ราคาก็ปรับขึ้นนะครับ ราคาปรับขึ้นครับ ตอนนี้วัวเนื้อทะลักเข้าสนามแล้วนะครับ วัวเนื้อกลับมาทะลักเข้าสนามแล้วนะครับ ราคาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ราคายังนิ่งอยู่ นะครับ แต่สต็อก นะครับ ภายในสองอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าใครยังมีวัวเนื้อติดมืออยู่ต้องรีบนะครับ นะครับ รีบนะครับ วัวเนื้อรีบนะ ผมบอกนะครับ วิเคราะห์ให้ฟังครับ เล่าให้ฟังนะครับ รีบนะครับ เคลียร์สต็อกตัวเองให้หมดนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนหยุดนะครับ ก่อนวันหยุดยาวนะครับ ปลายปลายใกล้สงกรานต์ก็ในห้างก็จะเริ่ม นะครับ เอ่อ ซื้อแผ่วลงนะครับ ตุนสต็อก สต็อกเริ่มเต็มแล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับ นะครับ ราคาก็จะปรับลงแล้วนะครับ ราคาก็จะปรับลงแล้วนะครับ ครับ ราคาเอ่อตลาดก็จะ ซบเซานะครับ คาดว่านะครับ คาดว่านะครับ ครับ ตั้งแต่วันหยุดนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบขึ้นไปนะครับ ตลาดก็จะเริ่มซบเซาแล้วนะครับ มีโอกาสทำกำไรวันสุดท้ายนะวันที่สิบนะครับ ครับ วันที่สิบก็ด่านเริ่มเยอะแล้วนะครับ ที่แปดที่เก้านี่ก็เริ่มตั้งด่านกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ วัวควายโคกระบือก็จะเริ่มเข้าสนามน้อยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เอ่อป๋าป๋านะครับป๋าป๋า นะครับ นะครับรถ เก่าๆห้างๆ ก็จะเริ่มหยุดกันทยอยหยุดกันแล้วนะครับ เพราะว่าด่านเยอะนะครับ นะครับ ถ้าเป็นด่านอบตก็นะครับ ก็เช็ค แอลกอฮอล์นะครับ ก็เช็คแอลกอฮอล์นะครับ แต่ถ้าเป็นด่านใหญ่นะครับ ด่านใหญ่ก็เช็คใบขับขี่เช็คสภาพรถด้วยนะ เช็คพรบรถอีกนะครับ เช็คใบอนุญาตอีกนะครับ เยอะแยะนะครับจิปาถะนะครับ บางคนนะครับนู่นนู่นขาดนั่นขาด นั่นไม่ได้เอามานี่ไม่มีนะครับ นะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ หลังจากนะครับ ปกติโดยมากก็มีการอนุโลมกันนะครับ แต่ว่าช่วงเทศกาลก็จะมีการเข้มงวด กวดขันกันนะครับ เนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนะครับ เอ่อ กำชับมานะครับ นะครับ ทาง นะครับ เจ้าหน้าที่แถวบ้านก็ต้องนะครับ เข้มงวดขึ้นนะครับ นะครับ เข้มงวดขึ้นอะไรที่เคย นะครับ อารมณ์อร่วยกันนะครับ ช่วงเทศกาลก็จะเข้มงวดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ เป็นปกติเป็นเรื่องปกติของทุกปีนะครับ ที่นะครับ สินค้าจะเบาบางนะครับนะครับ ประกอบกับสต็อกที่ ตุนกันหนาแน่นนะครับ ตุนหนาแน่นนะครับ ตุนเยอะนะครับ นะครับ เท่าที่ไปเดินดูนะครับ นะครับ เอ่อ ในห้างเร่งซื้อเร่งซื้อมาก เพราะว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์เหมือนกันนะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เป็นเขียงเนื้อนะครับ ท่านที่เป็นเขียงเนื้อนะ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ปลานิลหรือว่าเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวนะ นะครับ พ่อค้าพ่อค้าปลาพ่อค้ากุ้งนะครับ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะ เล่าให้ฟังนะครับ นะครับ สงกรานต์ทุกปีนะครับ สงกรานต์ทุกปีนะครับ นะครับ ไปตลาดที่ไรไม่เคยได้ของนะครับ ครับ พ่อค้าหยุดบ้าง มีคนมาซื้อเยอะบ้างนะครับ นะครับ พอตกเย็นมาเล่นน้ำเหนื่อยๆจะหาของกินไม่หาไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้เกือบทุกปีนะครับ เกือบทุกปีนะครับ นะ เล่าให้ฟังนะ ถ้าใครไปเล่ขายช่วงที่เขาเล่นน้ำ ก็จะเสร็จนะช่วงเย็นๆนะ นะ ไปเล่ขายก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าท่านก็ เอ่อ เอาถัง ใส่นะครับ ปิดของให้มิดชิดหน่อย <laughs> มีทั้งน้ำ มีทั้งแป้ง มีทั้งอะไรนะครับ นะครับ นะครับ เนื้อ หาซื้อยากมากนะครับ นะครับ ท่านที่ นะครับ อยากจะไปเล่นน้ำสนุกด้วย แล้วก็หากำไรหาเงินนะครับ ทำยอดขายไปด้วยนะครับ ก็นะครับ ถ้าใครพร้อมนะครับ ก็เอาไปเล่ขายบ้างนะครับ นะครับ ปลาเผานะครับ เขาอยากกินปลาเผากันแต่หาซื้อปลาไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะว่าพ่อค้าปลาหยุดนะครับ นะครับ ถ้าใครเอา เอาปลาไปเล่ขายนะครับ ก็ได้เล่นน้ำด้วย ได้ขายของด้วยนะครับ เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูเนื้อวัวนะครับ นะครับ เอาไปเล่ขาย <laughs> คนเยอะนะครับ คนเล่นน้ำหน้าบ้านมีโอกาสได้ขายเยอะกว่า นะครับ เยอะกว่าอยู่ที่เขียงรอคนนะครับ อยู่ที่แผงขายรอคนมาซื้อนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ผมไม่ได้บอกให้ใครไปทำนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอมีคนไปทำแล้วบอกว่าโอ้ไปเล่ขายแล้วไม่มีใครขายเลยนะครับ ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ใครจะทำก็ทำนะครับ แต่เนี่ยผมเก็บสถิติ นะครับเก็บสถิติของแต่ละปีมาเล่าให้ฟังนะครับ นะครับนั่งนั่งอยู่บ้านเนี่ยนะครับ อยากจะมี กับแก้มนะครับ อยากจะมีเนื้อย่างนะครับแต่ว่า ไป ที่ตลาดสดก็หมดนะครับไปที่นะครับ เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับขาย ก็สต็อกก็หมดอีกนะครับนะครับไม่พอกินเลยนะครับนะครับเขียงเนื้อก็หยุดนะครับ นะครับใคร นะครับแค่เล่าให้ฟังนะ ใครที่นะครับ เอาเนื้อสดหรือว่าปลาไปเล่ขายนะครับมีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้ขายนะครับกุ้งนะครับ กุ้งเผาปลาเผานะครับเมนูนะครับ เมนูสงกรานต์นะครับกุ้งเผาปลาเผาหมูย่างนะครับหมูย่าง เนื้อย่างนะครับลาบนะครับก็เห็ดนะครับ ก็ นะครับแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับหลานมันบ่นให้ฟัง อยากกินเนื้อย่าง นะวิ่งเข้าตัวอำเภอนะครับ ไปได้เนื้อมาก้อนเล็กๆนะครับเนื้อไม่พอนะครับ ไปได้ของแช่แข็งมาก็ต้องมารอนะครับกว่าจะได้กินอีกนะครับ นะ <coughs> ครับเล่าให้ฟังเฉยๆนะเล่าให้ฟังเฉยๆนะผมไม่ได้บอกให้ใครไปทำนะ นะครับราคาวัวเนื้อนะครับ ราคาวัวเนื้อนะครับ มีโอกาสปรับลงนะครับหลัง เปิดตลาดนะครับหลังเปิดตลาด หลังสงกรานต์นะครับ นะครับมีแนวโน้มนะครับที่จะปรับลงนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับลงนะครับสำหรับท่านที่ จะทำกำไรนะครับ หรือว่าท่านที่มีวัวติดมืออยู่นะครับ รีบเคลียร์ออกนะครับนะครับ รีบเคลียร์ออกเป็นเนื้อนะครับ เป็นวัวเนื้อนะครับรีบขายออก ก่อนที่เวียดนามจะหยุดนะครับมีบางทีมหยุดนะครับมีบางทีมหยุดนะพ่อค้าเวียดนามหยุดนะครับ นะครับ พ่อค้ารายใหญ่ของไทยหยุดนะครับหยุดนะครับ พ่อค้าภาคกลางภาคใต้นะครับหยุดเหมือนกันนะครับนะครับ นะครับโอกาสน่าจะหยุดเลยฉลองสงกรานต์อยู่บ้านเลยนะครับอืมนะครับ นะครับกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ เอ่อสุพรรณบุรีนะครับ อยุธยานะครับ เอ่อนครปฐมนะครับ เพชรบุรีนะครับ นะครับห้าหกจังหวัดเนี่ยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสงกรานต์นะครับราคาปรับลงนะครับมีโอกาสปรับลงสูงมากนะ เพราะฉะนั้นใคร ใครอย่าปล่อยให้ติดมือไปถึงสงกรานต์นะครับ แล้วถ้าติดมือถึงสงกรานต์นะครับโอกาสที่จะ โอกาสที่จะ ขาดทุนสูงมากนะครับ เวลาขายออกหลังสงกรานต์นะครับราคา คาดว่าปรับลงแน่นอนนะครับ ปรับลงแน่นอนนะครับ ครับ วัวก็จะขาดตลาดครับวัวสนามก็จะน้อยนะครับเบาบางนะครับเป็นอย่างนั้นทุกปีนะครับหลังสงกรานต์นะครับ วัวน้อย พ่อค้าแม่ค้าก็นะครับพ่อค้ารายใหญ่ก็นะครับกว่าจะสั่งเมานะ แบบสองอาทิตย์นู่นเนี่ยนู่นแหละ กว่าสต็อกจะหมดอีกนะครับ กว่าสต็อกจะหมด